สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับ PEACHPEACH TV นะครับวันนี้ครับเราอยู่กับ Pajero RALLIART นะครับ และเราอยู่กันที่โชว์รูม Mitsubishi Republic จำกัดนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมตำนานของ RALLIART ก็คือตอนนี้อยู่ใน Pajero นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ให้พี่เซลล์นะครับ ช่วยเสริมข้อมูลของ Pajero นะครับ ตัวนี้ครับเราอยู่กับพี่
ได้ครับ สวัสดีครับผมเซลตังนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทมิตซูรีพับลิกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
ครับ
เราจะมาทำความรู้จักกับตำนานของมันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตำนานตัวนี้ ทำไมมันถึงเป็นรถที่ขายดี
ครับ
ทำไมเป็นรถที่เป็นสมรรถนะรถที่ดีนะครับ
ครับ
คือมันเริ่มต้นมาจากครั้งแรกเลยเนี่ย ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเขาอยากจะใช้รถคันใหญ่ๆซึ่งตอนนั้นน่ะของเราอ่ะมันยังไม่มีรถคันใหญ่ของเราจะเป็นแค่มิตซูบิชิแลนเซอร์นะครับกาแลนที่ผ่านมาแต่คราวนี้
ครับพี่ตัง ครับ
จะทำยังไงอยากมีรถคันใหญ่ๆเพิ่มขึ้นก็เลย
ครับ
จัดการผลิตเจ้าตัวนี้ขึ้นมาปาเจโร่นะครับแต่ว่าโอเคละผลิตมาแล้วจะทำยังไงให้คนรู้จักมันล่ะ
ครับพี่ตัง
ก็เลยต้องเอาไป ลงแข่งขันในรายการแรลลี่ดาก้านะครับซึ่งปีที่สร้างชื่อเสียงให้กับมันเนี่ยปี 1985 นะครับ
ครับ
ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ไปจบที่ทวีปแอฟริกาใช้ ประเทศทั้งหมด 6 ประเทศระยะทาง 1284 กิโลนะครับผมซึ่งปีนั้นเนี่ย คนที่ขับรถให้กับมิตซูบิชิปาเจโร่
ครับพี่
ก็คือ คุณแพทริกซานิโรลี่ เป็นชาวฝรั่งเศสและอีกคนนึงคือแอนดรูโคแวนเป็นนักขับชาวอังกฤษซึ่งสองคนนี้ช่วยกันขับรถนะครับ
ครับ
พาเจ้ามิตซูบิชิปาเจโร่เข้าเป็นอันดับ1และอันดับ2ตามลำดับสาม
ก็คือตรงเนี้ยก็เลยทำให้ Pajero RALLIART เป็นตำนานแล้วพี่
ใช่ครับผมรู้ไหมว่ามันใช้ระยะ ทางระยะเวลาในการขับกี่วัน
ครับ กี่วันครับพี่
22 วัน
ก็คือแบบพี่ตังกำลังจะหมายความว่า22 วันที่ปาเจโร่แบบต่อเนื่องอะคือมันอึดมาก
ใช่ครับผมนั่นแหละคือให้รู้ไง
ครับ
คือมิตซูเนี่ยจะทำรถอะไรมาแต่ละรุ่นก็แล้วแต่
ครับพี่
คือจะทำให้คนรู้จักเนี่ยจะต้องทำไงเอาไปแข่งในการแรลลี่เลย
อ๋อ
เอาไปให้รู้เลยว่าของเราเนี่ยดีจริงช่วงล่างเราเป็นไงเครื่องยนต์เราเป็นยังไง
ซึ่งตอนนั้นก็ได้แชมป์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยเจ้าปาเจโร่สปอร์ตเนี่ยลงแข่งขันในรายการแรลลี่นะทั้งหมด26 ครั้ง
ครับ
คว้าแชมป์มาทั้งหมด12 ครั้งอ่ะ
โอ้26 ครั้งได้12 ครั้งนี่ถือว่าเยอะนะพี่
ใช่แต่ว่ารู้ไหมว่าอะไรที่มันแบบพิเศษที่สุด
ครับ
มันเป็นแชมป์ติดต่อกัน7 สมัยซึ่งยังไม่มีใครสามารถทำได้นะ
อืม
ยังไม่มีใครสามารถทำได้เนี่ยมันยังเป็นตำนานอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีใครลบสถิตินี้ได้
ครับ ซึ่งตอนนี้ตำนานกลับมาอีกครั้งในปาเจโร่ใช่
กลับมาอีกครั้งใช่ นี่เขาบอกว่าเจ้าแห่งทะเลทรายเลยนะ
ครับพี่
เนี่ย
ใช่เพราะโฆษณาของปาเจโร่เขาก็จะวิ่งในทะเลทรายตลอด
ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าเป็น เป็นค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นค่ายแรกนะที่สามารถคว้าแชมป์ระดับโลกได้ในรายการแรลลี่ดาก้าได้
ครับ
เป็นค่ายแรกเลย
สุดยอดซึ่งตอนนี้กลับมาอีกครั้งแล้วที่กลับมาอีกครั้งครับตรงนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
ครับผมคือมันก็จะให้ความรู้สึกการเป็น Ralliart
ครับ
นะครับ ก็คือ
ครับพี่
คุณดูนะครับเนี่ยตรงชุดแต่งใต้กันชนหน้าตัวนี้จะเป็น
อืม
Ralliart
ครับ
สีแดง
ครับพี่
นะครับผมเนี่ยกระจังหน้าคือดุดันอยู่แล้วนะครับ
ก็คือจะเป็น feel แบบออกลุยๆเลยสีดำ
ใช่
ลุยๆ
ลุยด้วยแล้วก็ให้ความสปอร์ตด้วยให้ความหรูหราด้วย
มี ครับ แล้วนอกจากกระจังหน้าครับพี่ตังตัว Ralliart ตัวนี้มีความพิเศษอะไรอีกครับ
บังโคลนหน้าบังโคลนหลังจะเป็น Ralliart นะสีแดงเลย
ก็อย่างที่ขึ้นให้ดูครับก็จะเป็นบังโคลนหน้าบังโคลนหลังแล้ว
ใช่
มีอะไรอีกครับพี่ตัง
บังโคลนหน้าบังโคลนหลังแล้วก็สติกเกอร์ตรงตัวถังรถ
อ๋อ
เป็น Ralliart
แล้วก็เสริมหลังคาที่เป็นสีดำให้ด้วย
ใช่ ทำหลังคาให้ดำให้มันดูดุ
อืม
ใช่ส่วนข้างในภายในเนี่ย
เขาก็จะมี
คมเลย
อ๋อ
คม Ralliart แบบเข้ารูปเลยนะ
คือตัวนี้เป็นของแท้นะครับซึ่ง Ralliart อ่ะคือมันคือตำนาน
ของแท้ ลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นนะครับอันนี้ของแท้
ใช่ก็คือของแท้แน่นอนแบบว่าไม่ใช่เป็นของ
ใช่ครับผม
Ralliart ที่เราเห็นตาม่
ใช
ข้างถนนนะอันนี้คือของแท้
ใช่
คือตัวนี้ห้ามพลาดเลยพี่ตัง ปาเจโร่ครับที่ไปลุยทะเลทรายครับตอนนี้ในตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรครับ
ตอนนี้ของเราจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ไมเวท Twin Diesel VG Turbo Intercooler 181 แรงม้าครับ
181แรงม้าจริงๆเพียงพอไหมครับพี่
พอโอ้โหเหลือเฟือไม่ใช่บอกว่าพอต้องบอกว่าเหลือเฟือ
ซึ่งตัวนี้มันผมได้ข่าวว่าเครื่องยนต์เขาเป็นแบบอะไรนะอลูมิเนียม
เป็นฝาสูบเป็นอลูมิเนียมอลลอยเบาทนทานแข็งแกร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
ครับ อ๋อก็ตัวเนี้ยคือด้วยเครื่องยนต์เขาอะทำมาเล็กแต่แรงม้าค่อนข้างเยอะนะครับ181แรงม้าด้วยเครื่องยนต์ที่เขาทำให้มันเบา
ใช่ครับผม
มันก็เลยทำให้รถอะมีกำลัง
มีกำลังใช่
แล้วก็ไปดีประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้ข่าวว่ามันทำให้มันทนด้วยใช่ไหมครับพี่ตัง
ประหยัดน้ำมัน ใช่ครับผม
ครับพี่ตังเดี๋ยวมาต่อที่ภายในพี่ตังรบกวนพาชมภายในหน่อย
ได้พาไปดูเลย นี่ครับ ยังเพิ่มความสะดวกสบายความหรูหรานะครับผม
เป็นไงบ้างพี่นั่ง feel รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
คือ ทัศนวิสัยในการมองผมว่ามันโอเคนะแล้วเบาะเนี่ย สะดวกสบายปรับได้8ทิศทางนะครับผม มาให้หมดเลยปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ใช้แค่นิ้วจิ้มอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร
ตรงนี้ feel Ralliart เขามี paddle shift มาสำหรับตัวนี้ด้วยนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ที่พวงมาลัยนะครับ
ตัวนี้เกียร์อย่างที่บอกก็เป็นเกียร์8 speed ใช่ไหม
8 speed เป็น8 speed ครับผมมีระบบล็อกความเร็วส่วนความปลอดภัยตอนนี้มีอะไรบ้างมีกล้อง
อืม
มองภาพรอบคัน ตรงนี้มีมาให้
ซึ่งตัวนี้กล้องมองภาพรอบคันอ่ะพี่ตังตัวนี้สามารถกดให้มันโชว์ตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเป็นบางรุ่นต้องไปกดที่หน้าจอ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวไปต่อที่พี่ตังรบกวนไปดูด้านหลังโอเค
ด้านหลังเนาะ โอเคเดี๋ยวไปปรับพับเบาะว่ามันใช้งานแบบไหนดีกว่าไป
มาถึงช่วงท้ายรถนะครับ ตัวเนี้ยได้ข่าวว่าประตูหลังเขาเป็นไฟฟ้าไฟฟ้านี่คือวิธีเปิดไงพี่ตัง
ไฟฟ้า ใช่ มันมีหลายรูปแบบเลยใช้เท้าก็ได้นะครับหรือว่าใช้มือนะครับ
งั้นใช้มือเนี่ยเราคงรู้กันอยู่แล้วไหนพี่ตังช่วยโชว์
ก็ได้ เอาเท้าดีกว่านะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวโชว์เท้าให้ดูมา ดูนี่นะครับเซ็นเซอร์มันอยู่ด้านข้างนะครับผม
อืม
ซ้ายขวา
ครับพี่
ตรงกลางไม่มีนะครับจะมีด้านข้างอย่างเดียว
ก็คืออยู่ซ้ายกับขวาพี่ตั้งผมสงสัยในกรณีที่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีเด็กยื่นมือออกมาเด็กนั่งแถวสามมายื่นมือออกมาตรงเนี้ย
ใช่ครับผม มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ครับพี่มันก็จะเด้ง
มันจะ ไหนขอลองได้เดี๋ยวผมพี่ตังลองกดผมลองเอามือมาอย่างเงี้ยดูดีว่าในกรณีนี้มันจะแบบ
อ่ะได้อ่ะแล้วครับ ได้
มันจะเด้งไหมครับ อ๋อ ก็จะเป็น feel นี้ก็คือแบบ
ใช่
safe ด้วย
ใช่ครับผม
จะได้แบบเผื่อมีเด็กหรือมีอะไรขวางรถมันก็จะเด้งออก
ใช่ ใช่แล้วตรงนี้ มันตั้งระดับสูงต่ำได้นะครับ
อืม
เนี่ยสมมุติว่าเราอยากได้ อันนี้มันสูงไปนะครับสำหรับลูกค้าที่อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับตั้งระดับลงมาหน่อยได้นะครับอ่ะสมมุติว่าเราอยากได้
ครับพี่ ครับ คือเนี้ยครั้งหน้าเวลาเปิดมันจะเปิดแค่นี้
มันจะเปิดแค่นี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองดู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 
เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้ อันนี้ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวลองให้พี่ตังลองให้ดู
ลองดูลองดู อ่ะเดี๋ยวลองดูนะมันจะเข้ามันจะอยู่ขนาดนี้เลย อ่ะเป็นไง
เมื่อกี้ที่เราล็อกกันไว้เออโอเคมากเลยครับพี่
ง่ายไหม แล้วตัวนี้มันยังเชื่อมต่อกับ Mitsubishi Remote Control ได้ด้วยสามารถ
อืม
ตั้ง การเปิดของฝาท้ายไฟฟ้าได้อย่างสมมุติว่าเราอยู่ไกลๆถือของมาเต็มเลยมือไม่ว่างนะครับ
ครับ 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 ครับ
ตั้งไว้ที่ในแอปได้เลยใช่มาถึงปุ๊บมันเปิดให้เลย
แอป เดี๋ยวเราก็ขึ้นแอปให้ดูนะว่าแอปเป็นยังไง
ครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่
โอเค ครับ เราสามารถเอาที่นอนมาปูแล้วนอน
ใช่ นอนไปเลย
คือเจ๋งมากพี่อันนี้คือนอนได้จริงนะผมดูแล้ว
นอนไปเลย นอนได้จริงนอนได้จริงครับ
แล้วก็มีแอร์มีอะไรแบบโอ้ยโอเคมากพี่
ใช่ครับผม
คือเนี่ยแหละคือถ้าเป็นผมเคยเห็นบางค่ายเขาจะเป็นแบบไม่ได้พับเรียบแบบนี้นะ
แขวน
เออเป็นแขวนอันนั้นก็จะ
พอแขวนเสร็จปุ๊บการใช้งานพื้นที่การใช้งานมันก็จะน้อย
ใช่มันก็จะเอาง่ายๆนอนไม่ได้แน่ๆ แล้วก็ไม่เรียบ
ใช่ครับ
แต่คือของปาเจโร่แล้วเนี่ยคือเรียบแน่นอนใช้งานได้
ครับ ใช่ คุณจะเป็นสายลุยสายอะไรคุณมาเอาเลยเอาไปเลย
คือในกรณีที่แบบบางทีผมไปต่างจังหวัดอะแล้วแบบเอ้ยไปถึงครึ่งคืนแล้วเราขี้เกียจเช่าโรงแรมก็
เอาดิ
เนอะ
นอนไปเลย
ใช่ไหมพี่
นอนไปเลย
คือแบบเออสัก2 ชั่วโมงเนี่ยคือ feel เลยนอนสบายนะ
ใช่ ใช่นอนคุณปูที่นอนนอนไปเลยไม่ต้องไปนอนคาเบาะด้วย
อืม ใช่หรือไปกับลูกกับเต้าอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ให้น้องๆนอนปูที่นอนเราก็ขับรถไป
ใช่
ก็ค่อนตรงเนี้ย
มีน้องสองคนไปเที่ยวต่างจังหวัดเราขับข้างหน้าน้องมีความสุขไหมไปเที่ยวทะเล
ใช่ ใช่ใช่
นั่งเล่นกันไปหยอกล้อกันไป
ใช่ตรงเนี้ยคือตอบโจทย์มากครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ตั้งเดี๋ยวพาผมไปขับหน่อยไหมอยากรู้
ได้เดี๋ยวเราไป
feel ว่า Ralliart แบบมาอยู่ในแรลลี่มาอยู่ในปาเจโร่แล้วมันจะเป็น
ครับ
feel ยังไง
ได้ครับ
โอเค
เอาแบบเส้นทางทะเลทรายเลยไหม <laughs> โอเคเอาแค่นี้พอนะ
เฮ้ยเกินไปพี่เอาแค่นี้พอ
โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองขับไอตัวเจ้าไปโร RALLIART กันนะ
เป็นไงครับพี่
นี่ไงเบรกมือไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแล้วก็ออโต้โฮเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ
อืม ครับ ได้ ผมรู้สึกว่าเบาะมันกระชับมากนะพี่
กระชับใช่ไหมครับ
กระชับมาก feel แบบโอเคเลยแหละ
อันเนี้ยระบบปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะ คือเราเข้าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D ใช่ไหมถ้าเราจะใช้เนี่ยเราดันคันเกียร์ไปทางซ้ายเนี่ยมันขึ้นโชว์ตำแหน่ง
อ๋อมันก็จะโชว์บวกลบนะ
ใช่ครับผมเนี่ยพอผมจะเพิ่มผมต้องเพิ่มไหมเป็นเกียร์2
อืม อืม
นะผมเพิ่มเกียร์3
อืม
ครับผม
ก็เป็น feel ของบวกลบ
ใช่อันนี้ก็เหลือเกียร์2
อืม
อันนี้คือ paddle shift ของมัน
เป็นไงบ้างพี่จากได้ขับแล้วตัว Ralliart พี่ว่ามันเป็นไงบ้าง
ผมว่าโอเคนะดีนะถ้าวิสัยในการขับในการมองอ่ะผมว่ามันดีอ่ะ
ครับ
คือ มันผมว่าขับรถ ปาเจโร่ไปทางระยะไกลๆผมว่ามันไม่เมื่อยนะ
อืม
ผมว่ามันสบายอ่ะ
รถค่อนข้างคล่องตัวด้วยนะพี่ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นผมว่ามันดูคล่องตัวเนี่ยจะถอยจะอะไรก็
ใช่ครับผม
มีกล้องรอบทิศทาง
ถามว่าของเราเนี่ยคุ้มนะครับได้มาหมดเลยนะในรถรุ่นนี้ของเราเนี่ย
คือเอาจริงๆค่ายอื่นนะกล้องรอบทิศทางแม่งต้องมีในตัว ล้านปลายๆนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าบางค่ายแต่ของเรามีมาตั้งแต่ตัวแบบ ตั้งแต่ตัวเริ่มจนถึงตัวท็อปเลยนะ
ใช่ครับผม
ถ้าเอาจริงๆไม่ว่าคุณจะซื้อปาเจโร่ตัวไหนใช่ไหมพี่ตัง
ใช่ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะซื้อ
ตั้งแต่ตัว GT พัดไปเลยครับผม
อืมไม่ว่าคุณจะซื้อปาเจโร่ตัวไหนก็จะมี แอร์ก็จะรู้สึกว่าจะเป็น
แยกไปเลยพี่อุณหภูมิแยกซ้ายขวากันไป
คือบางทีแบบว่าคนนั่งอาจจะแบบหนาวพี่อาจจะร้อนก็เพิ่มอุณหภูมิเข้าไปอีก
อันนั้นหนาว <laughs> ร้อน ใช่ใช่ครับผม
ก็จะเป็น feel โอเคแหละพี่
ฟังก์ชันในการใช้งานก็จะอยู่ที่ปลายนิ้วของเราอย่างเดียวเลยอยู่ในพวงมาลัยอยู่ปลายนิ้ว
แล้วพี่จากที่ขับแล้วรู้สึกเป็นไงคันเร่งพวงมาลัยพี่ว่าเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเค ผมจะลองเหยียบดูสักนิดหนึ่งช่วงล่างเป็นไงเห็นไหมครับ
อืมนี่ครับนี่เราแบบมีลุยลูกระนาดเลยนะแบบเหมือนลุยๆเลยนะพี่ตัง
อืม ใช่ครับเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยนุ่มนะ
อ่ะเห็นไหม
คือมันซับเลยแบบมันนึบนึบไปเลยมันแบบ
ใช่
ไม่รู้จะพูดว่าไงแต่คือมันซับไปเลยอ่ะ
ใช่ครับช่วงล่างเราคอยสปริงครับพี่
เออ
ตัวนี้
อืม
นี่กล้อง
ครับ
ของเราเวลาถอยเนี่ย ดูที่กล้องได้เลย
อ่า ก็โอเคตัวนี้กล้องเรารู้สึกว่าจะดีกว่าค่ายอื่นไม่มีเส้นตาราง
ครับ ครับ
ค่ายอื่นจะมีเส้นอันนี้เป็นตัวรถไปเลย
จากการที่ พี่ไปรีวิวมาใช่ไหม
ใช่ค่ายอื่นอะกล้องรอบทิศทางเขาจะมีเส้น
ครับ คือใช่ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือปาเจโร่เนี่ยของเราเนี่ยคือค่ายเราเนี่ยชอบอะไรรู้ป่ะชอบใส่ option ไปเยอะ ให้ลูกค้าใส่เข้าไปเยอะ
อืม ครับ
คือถ้าเกิดเวลาลูกค้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยคือจะรู้ทันทีเลยเฮ้ย
ใช่
ไอ้ค่ายนี้ไม่มีอ่ะทำไมไอ้นี่มันมีแล้วราคาเนี่ย
อ่า
สูสีกันเลยเบียดกันเลย
เราเผลอๆเราถูกกว่าด้วย
เราถูกกว่าหน่อยถูกกว่าด้วย
ถูกกว่าด้วย
ถูกกว่าด้วยใช่ครับ คือเราใส่อัดเข้าไปเลยเราให้ไปเลยลูกค้าอยากได้อะไรเอาไปเลย
ใช่ คือตัวนี้ก็ค่อนข้างครบมี wireless charge แอร์แยก
ใช่ครับ แยกอุณหภูมิให้
อุณหภูมิให้จอเป็นเชื่อมต่อ
ครับ
Android Auto
ได้หมด
สมาร์ทโฟน Apple อะไร
ครับ
CarPlay อะไรได้หมด
ได้หมดครับผม
มี Paddle Shift
นี่
เกียร์8 speed คือจะเอาอะไรอีกกันในรถแบบนี้ก็คือมาครบแล้วอะพี่
ใช่เออ ใช่ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมลองไอตัวออโต้โฮให้นิดหนึ่งอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้คือผมจอดติดไฟแดงนะสมมุตินะ
อืม อ่ะ ครับ
ตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ D นะ
ครับ
เท้าผมตอนนี้เหยียบเบรกอยู่นะครับ
ครับ
อ่ะผมจะเอาเท้าออกนะนี่ถ้าผมเอาเท้าออกมาแล้วเนี่ย
อืมก็คือรถไม่ไหล
ตอนเนี้ย ไม่ไหลก็หยุดอยู่นี่เลยเนี่ยผมเอาเท้าออกมาแล้ว
อ่าครับ
เนี่ยอยู่ที่นี่
โอเค
เนี่ยคือพี่จอดติดไฟแดงพี่เอาเท้าออกพี่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับระบบเกียร์ไม่ต้องไป
ครับ ครับ
ดึงเบรกมือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งนั้นก็นั่งรอไฟแดงไปสมมติอ่ะไฟเขียวแล้วผมก็เอาเท้าไปเหยียบที่คันเร่งได้เลยไม่ต้องทำอะไร
อืม ครับ ครับ
เนี่ยมันก็ไปต่อ
อืม
จบเลย
โอเคมาก
<laughs> จบเลย
คือ ปลอดภัยอำนวยความสะดวกแบบดีอ่ะจบ
ใช่ครับผมคือ พี่มันช่วยลดการเมื่อยล้าบางทีเรา
ใช่
ไปขับรถอะในกรุงเทพอะรู้อยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
รถเดี๋ยวไปหนึ่งนาทีติดอีกแล้วไปหนึ่งนาทีติดอีกแล้ว
อืม เราต้องมาคอยเข้าเกียร์ต้องมาอะไรอันนี้คือเราอยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้เลย
ใช่ ใช่
ยาว
ใช่ไปเลย แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขในการทำงานของมันนิดนึงก็คือมันจะหยุดได้ประมาณได้10นาทีแต่ว่าพอ10นาทีแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันจะส่งต่อไปให้กับเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติทำงานต่อรถไม่ได้ไปไหน
ๆอ๋อ ก็คือรถก็ไม่ได้ไปอยู่ดี
<laughs> ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
เฮ้ยอันนี้โอเคมากพี่ผมเพิ่งรู้
ไม่ได้ไปไหน ยังรถก็ยังอยู่ถ้าเกิดจอดเกิน10นาทีนะ
ใช่อะ อันนี้โอเคมาก
มันก็ส่งต่อ คือเราเน้นความปลอดภัยด้วยเน้นความสะดวกสบายด้วยครับพี่
โอเคครับพี่ตัง
ก่อนที่เราจะออกนะครับออกเดินทางเราควรจะตรวจสอบดูนิดนึงนี่คือกล้องรอบคัน
อืม
ตรวจสอบดูนิดนึงมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีสุนัขอะไรมาอยู่ข้างรถเราบ้างหรือเปล่าเห็นไหมโอ้โหมัน
โอ้ยอันนี้มองมุมซ้ายด้วยเลยเห็นปะ
360องศาพี่ดูไปเลย
ใช่นี่ในกรณีจอดฟุตบาทนี่มุมซ้ายนี่มีประโยชน์มาก
ใช่ครับคือบาง
โคตรมีประโยชน์
ใช่คือบางที ถอยเข้าบ้านเนาะบ้าน
อ่า
แคบๆเนี่ย
อ่า
พี่ต้องชิดซ้ายอย่างเดียวอยู่แล้วไงเพราะว่าเราลงฝั่งขวาใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช้กล้องตัวนี้ช่วยเอาครับ
มีประโยชน์มาก
ง่ายๆง่ายๆใช่ครับผม
ลองถอยดูหน่อยครับพี่
ครับได้ครับ นี่กล้อง
อันเมื่อกี้ก็คือเราจะกดดูเองก็ได้หรือในกรณีเข้าเกียร์ R มันก็จะโชว์เลย
ใช่ครับผม เนี่ยคือปลอดภัยแน่นอน
ครับ
มีกล้องแบบนี้ก็คือไม่น่าจะชนอะไรแล้วนะ <laughs> ใช่ครับ
รถคันใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือแบบว่าสบายมาก โอเคครับพี่ประมาณนี้ เดี๋ยวฝากโชว์รูมนิดนึงครับพี่
โชว์รูมของเรานะครับผมอยู่ที่ ข้างๆมหาลัยกรุงเทพชื่อบริษัทมิตซูรีพับลิกนะครับ
อืม
ตรงเนี้ยสำหรับลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะออกรถนะครับผมโทรเข้ามานะครับสอบถาม
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไปให้หรือว่า add ไลน์หรือว่าทัก inbox มาทางเพจของเราได้บริษัทมิตซูรีพับลิกได้ครับ
อืม
ครับ มาทดลองขับกันแล้วก็มาลองเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเรื่องโปรโมชั่นว่าโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็
นะครับมันโปรโมชั่นเราก็จะมีดีๆมาให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ
อย่างที่แจ้งไปเมื่อคลิปแรกก็คือรถเราอะรถทางเห็นผมเห็นสต็อกข้างหลังอะค่อนข้างใหญ่มากนะพี่สำหรับโชว์รูมพี่
เยอะ คือเอามารอ
คือแบบพร้อมเลย
พร้อม
สมมุติว่าคุณอยากเดินเข้ามาซื้อสดไม่จัดไฟแนนซ์ก็
เอารับรถ
เย็นนี้
เช้าเช้าปุ๊บเย็นเอาไปเลย
เช้ามา เย็นรับรถไปเลย
รับไปเลยใช่ครับ
ติดฟิล์มติดอะไรเรียบร้อยรับรถได้เลย
ทุกอย่างคือเราทำงานด้วยเราทำงานตอบโจทย์ลูกค้า
อืม
ลูกค้าอยากได้เร็วแบบไหนหรือลูกค้าอยากได้แบบไหนคือขอให้ลูกค้าบอกเรามาอย่างเดียวพอเราจัดการให้หมด
ได้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ